ค่ะหนูชื่อวนารีสุขสงวนค่ะ เป็นคนไข้โครงการสะพานบุญของคุณหมอ แก้มหอมค่ะ
ไม่ทราบว่าป่วยเป็นโรคอะไรระยะไหนคะ
หนูป่วยเป็นมะเร็ง เต้านมระยะที่ 4ค่ะ
มีลามไปที่ไหนคะ
มีลามไปที่ซี่โครง ซ้ายด้านหลังซี่ที่ 7ค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้กินยาค่ะ ได้กินยาสมุนไพรของคุณหมอ แก้มไประยะหนึ่งนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไปทำทีสแกนนะคะ มันลามไปที่ซี่โครงซ้ายค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ ค่ะ
ตรวจพบมะเร็งเต้านมปีไหนคะแล้วก็มีการรักษาอย่างไรคะตอนช่วงที่เจอ
ครั้งแรกนี่ตรวจเจอไปปี
มะเร็ง
55 ค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำการรักษาใดๆค่ะ
อืม
แล้วมันก็มาใหม่อีกทีหนึ่งเมื่อ ปลายปี 58 ค่ะ
ปลายปี58มีอาการยังไงนะคะ
มันจะมีน้ำใสๆออกมาจากหัวนมค่ะ แล้วก็มีเลือดออกมาด้วยค่ะ
อ๋อแล้วหมอได้ทำการตรวจเจอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อตอนนั้นนี่ ไม่ได้ให้คีโมหรือฉายแสง
ค่ะ
แต่ว่าขอความช่วยเหลือมาทางแม่มดยังไงคะในตอนนั้น
ตอนนั้น พอหมอบอกว่าระยะสุดท้ายนี่ค่ะ หนูก็ ตกใจมาก ก็เลยหมอบอกว่าให้คีโม8 รอบค่ะ
อืม
ให้คีโม8 รอบว่าจะไปฉายแสง32แต่ว่าผลสุดท้ายก็ได้แค่คีโมแค่8 รอบนะคะ
อืม
คีโมแค่8 รอบแล้วทีนี้ก็ได้รู้จักคุณหมอแก้มเนี่ยค่ะ ได้เข้าโครงการสะพานบุญค่ะ ก็เลยได้ยาสมุนไพรนะคะ
อืม อืม
ก็อย่างตอนแรกที่พูดนะคะว่า มันได้ลามมาที่ซี่โครงนะคะซี่โครงซ้ายด้านหลังซี่ที่
อืม
7นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทานแค่สมุนไพร แต่มันได้ลามมาซี่ ที่
อืม
5ข้างซ้ายเหมือนกันค่ะ
ค่ะตอนนั้นทีมงานจิตอาสาใครดูแลอยู่นะคะแล้วก็มียาเพิ่มเข้าไปในช่วงนั้นไหมคะ
ตอนนั้นคุณหมอก็ให้ลุงเล็กนะคะมาดูแลค่ะ ก็ได้ควบคุมอาหารการกินนะคะ
อืมควบคุมยังไงบ้างคะเนี่ยลองแนะนำหน่อย
ก็ ตอนแรกก็กินไปเรื่อยนะคะลุงเล็กก็บอกว่าห้ามกิน ไปเรื่อยนะคะลุงเล็กก็แนะนำให้กินผักกินอะไรพวกนี้นะคะ หนูก็ได้กินผักปั่นอะไรน้ำผลไม้ปั่นนะคะ แล้วแต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ก็พอมันลามมาตรงนั้นหมอเล็กก็เลยมีความเห็นว่าให้หนูเปลี่ยนยานะคะ ก็ได้กัญชาไป2 ตัวนะคะ ก็คือเป็นตัว
อืม
920 แล้วก็เป็น CBD ค่ะ
อืมค่ะ
แล้ว พอได้ทานยา อันนี้ผ่านไปประมาณสัก6 เดือนนะคะ จุดที่มันลามไปที่ซีกที่ 5นะคะ มันหายไปค่ะ
อืม
แต่ว่าซีกที่ 7นี้ก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้
อืม
ลามไปนะคะมันยังคงที่อยู่
อ๋อโอเคผล CT สแกนปัจจุบันแล้วก็ค่าเลือดมะเร็งเต้านม CA 153ปัจจุบันนี้ปกติใช่ไหมคะ
ค่าเลือดนี้ ปกติดีค่ะแต่ว่ามันยังมีจุดจางๆอยู่ค่ะมันคือเหมือนกับว่ามัน
อืม อ๋อ
เกือบหายไปแล้วค่ะ
เกือบหายแล้วไม่ได้ลามเพิ่มไปที่อวัยวะอื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะก็ฝากอะไรถึงคุณหมอแก้มหอมแม่มดกัญชา
หนูก็อยากฝากกราบขอบพระคุณคุณหมอ แก้มหอมและก็ทีมงานจิตอาสาทุกๆคนนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ยาหนูมาเป็นเวลา 5-6 ปีแล้วค่ะกราบขอบพระคุณคุณหมอแก้มค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่วนาลี